จากน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลวัดศรีมาประเทศไทยค่ะ และกราบเรียนเชิญท่านสมโพธิยิ้มพลอยค่ะ อุปนายก
ชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2563 ซึ่งสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย สามารถพัฒนา
และท่านนายกเทศมนตรีคุณกิตติเกษมเผยแพร่กีฬายกน้ำหนักให้เป็นที่รู้จักแก่ประชาชนทุกทุกในวันที่ 20 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกาสดในรอบชิงชนะเลิศของทุกรุ่น
ชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2560
แข่งขันได้ตามช่องทางดังกล่าว ในโอกาสซึ่งประกอบด้วย บริษัท บริษัทบุญรอดเบอรี่จำกัด
ร่วมไปทำข่าวและนำเสนอข่าวการจัดการ
วยกว่าเดิมนะครับ ต้องต้องเน้นตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะแล้วก็ 12 ชั่วโมงอยู่ในสนามนี่เราจะดูแลท่านนะครับ อีก2อีก2
สมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยค่ะ พบกันในโรงยิมเนเซียมสี.